พูดถึงความพร้อมของทีมก่อนลุยศึกไทยลีกเกมแรกในวันอาทิตย์นี้ครับ
ครับก็มาถึงวันนี้ก็เอ่อเวลาซ้อมได้ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นความพร้อมที่ดีในส่วนตรงช่วงที่แรกที่เราได้ pre-season ก็ได้ไปเก็บตัว สิบ กว่าวันนะครับ ก็ทำให้สภาพทีมนะครับณตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์เตรียมพร้อมที่สุดครับ
ความคาดหวังกับเกมนี้ครับ
ครับก็เอ่อมันเป็นปกติของเอ่อเกมลีกนะครับฟุตบอลนะเวลาไปเยือนนะครับ เราต้องสามารถที่จะเอาแต้มให้ได้นะครับ แต่ในความหวังลึกๆเราก็ต้องการที่จะเก็บสามแต้มครับผม
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลครับ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับเป็นแฟนชาวอุทัยนะครับ ที่คอย support ทีมอยู่ตลอดนะครับ ก็อยากให้ติดตามนะครับไปเชียร์ที่ปีนี้อาจจะเปลี่ยนสถานที่นะครับ ไปไปเชียงใหม่นะครับ ก็อยากให้เป็นแฟนนะครับ ร่วมเดินทางไปให้กำลังใจนักเตะนะครับ ตลอดทุกทุกเกมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับนี่ครับ